สวัสดีเหล่าสาวกเดอะค็อปทุกท่านนะครับวันนี้อยู่กับข่าวลิเวอร์พูลรอบค่ำประจำวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม วันนี้ครับมาเริ่มต้นกันที่ข่าวลือจากฝั่งเยอรมันกันก่อนที่ต้องบอกว่าน่าสนใจไม่น้อยเลยครับเมื่อทางฟลอเรนเพลเทนเบิร์กนักข่าวชื่อดังของสกายเยอรมันได้ออกมาเล่นข่าวว่าลิเวอร์พูลกำลังให้ความสนใจในตัวโอมามามูชตัวรุกทีมชาติอียิปต์วัย ยี่สิบห้า ปีจากสโมสรไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตที่กำลังโชว์ฟอร์มได้อย่างดุเดือดในบุนเดสลีกานาทีนี้มาร่วมทีมครับโดยจากรายงานเสริมนั้นก็มีการเผยว่าตอนนี้ได้มีการติดต่อกันระหว่างสโมสรแล้วซึ่งตัวของมามูชเองนะครับก็มีความใฝ่ฝันที่จะเล่นในพรีเมียร์ลีกด้วยเช่นกันและก็พร้อมจะตอบตกลงร่วมทัพหงส์แดงของเราทันทีเช่นกันครับหากว่ามีข้อเสนอเข้ามาให้พิจารณาอย่างไรก็ตามตอนนี้เรื่องค่าตัวอาจจะเป็นปัญหาเล็กน้อยครับเนื่องจากว่าแฟรงก์เฟิร์ตตั้งราคาขายเอาไว้ที่ประมาณ หกสิบ ล้านยูโรหรือว่าราวๆ ห้าสิบเอ็ด ล้านปอนด์ด้วยกันทั้งนี้สำหรับฟอร์มการเล่นของโอมามามูชก็ต้องบอกว่ากำลังเป็นที่จับตามองจากหลายทีมทั่วยุโรปเลยครับเนื่องจากเจ้าตัวกำลังนำเป็นดาวซัลโวของบุนเดสลีกาที่ เก้า ประตูจาก เจ็ด เกมแรกนอกจากนี้ครับจากผลงานรวมทุกเกมก็ยังยอดเยี่ยมไม่ต่างกันโดยลงสนามไปแล้วทุกรายการ สิบเอ็ด เกมนะครับทำไป สิบ ประตูแล้วก็มีอีก เจ็ด แอสซิสต์ด้วยกัน มากันที่ข่าวต่อไปนะครับกับการแต่งตั้งหัวหน้าฝ่ายกายภาพบำบัดคนใหม่ของสโมสรด้วยกับรายงานนี้ครับมาจากทางแจ็ค ลาสบี้นักข่าวของ This is Anfield ที่ได้ออกมาเผยว่าสโมสรลิเวอร์พูลได้คว้าตัวอดีตหัวหน้าฝ่ายกายภาพบำบัดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างโรบินแซดเลอร์มาเป็นหัวหน้าฝ่ายกายภาพบำบัดของทีมชุดใหญ่คนใหม่ครับด้วยที่ประวัติการทำงานนั้นนอกจากจะเคยทำงานกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาช่วงหนึ่งแล้วโรบินแซดเลอร์เองก็ยังเคยดำรงตำแหน่งนักกายภาพบำบัดทีมชุดใหญ่ของแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นเวลากว่า สิบหก ปีเลยครับและการเข้าร่วมงานสโมสรลิเวอร์พูลครั้งนี้ของโรบินแซดเลอร์นั้นได้รับการปรับปรุงใหม่และก็แนะนำโดยทางดอกเตอร์โจนาธานพาวเวอร์แพทย์ประจำสโมสรลิเวอร์พูลของเรานั่นเองครับ เรามาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์แบ็คขวาตัวเก่งของทีมครับโดยเจ้าตัวได้ออกมายอมรับว่าเป้าหมายที่เขาได้ตั้งเอาไว้ก็คือการเป็นนักเตะฟูลแบ็คคนแรกที่ได้รางวัลบัลลงดอร์นั่นแหละคือความทะเยอทะยานที่เขาต้องการไปถึงให้ได้ครับพร้อมยังระบุอีกว่าในช่วง ยี่สิบ ปีข้างหน้าเขาก็อยากจะให้บรรดาแฟนบอลมองเขาในฐานะตำนานแบ็คขวาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งวงการฟุตบอลคนหนึ่งโดยไม่สนใจจำนวนเหรียญรางวัลครับซึ่งกับเรื่องนี้เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ได้ให้สัมภาษณ์ผ่านทาง Sky Sports สื่อยักษ์ใหญ่ของอังกฤษว่าการได้แชมป์ฟุตบอลโลกกับทีมชาติอังกฤษถือเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่และคงจะเปลี่ยนโฉมหน้าการแข่งขันไปค่อนข้างพอสมควรเลยล่ะแต่ผมคงจะเลือกการได้รางวัลบัลลงดอร์มากกว่าซึ่งผมเชื่อว่าผมสามารถทำได้นะผมอยากจะเป็นฟูลแบ็กคนแรกที่คว้ารางวัลนี้มาครองได้สำเร็จผมเชื่อว่าบางคนอาจจะมองว่าผมคิดผิดแต่ผมเชื่อว่าผมสามารถทำได้จริงๆในช่วง ยี่สิบ ปีข้างหน้าอยากจะให้คนมองผมแบบไหนผมอยากจะเป็นตำนานของวงการฟุตบอลคนหนึ่งคนที่เปลี่ยนแปลงเกมฟุตบอลนั่นแหละคือสิ่งสำคัญที่สุดที่ผมมีอย่าเล่นตามเกมแต่จงเปลี่ยนเกมให้ได้นั่นคือสิ่งที่ผมต้องการให้ถูกพูดถึง การจะเป็นแบ็คขวาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาลของวงการฟุตบอล ถ้าจะพูดตามตรง ผมรู้ว่ามีนักเตะมากมาย แต่ผมก็ต้องไขว่คว้ามันมาให้ได้ และผมก็เชื่อว่าเพดานของผมนั้นสามารถไปถึงได้ ผมคิดว่าไม่สำคัญหรอกว่าคุณจะได้ถ้วยรางวัลหรือว่าเหรียญรางวัลมากี่เหรียญ มันสำคัญที่ว่าคุณมอบอะไรให้กับเกมแข่งขันบ้าง และคุณได้แสดงศักยภาพออกมาเต็มที่หรือเปล่า ผมเคยได้ยินคนพูดถึงศักยภาพของตัวเองมาตั้งแต่ตอนอายุ หก ขวบ ถ้าคุณแสดงศักยภาพออกมาได้ และก็รู้ว่าคุณได้ทุ่มเททุกอย่างเพื่อให้มันมาเต็มที่แล้ว และเป็นนักเตะที่คุณรู้ว่าคุณจะเป็นได้ นั่นก็คือการเป็นหนึ่งในนักเตะที่ดีสุดตลอดกาล คุณก็จะมีความสุข ซึ่งมันก็ไม่สำคัญหรอกว่าคุณจะได้ถ้วยรางวัลหรือว่าได้เหรียญรางวัลมากี่เหรียญแล้ว หลังจากนั้นครับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ก็ได้พูดถึงรูปแบบการเล่นของเขาว่าโดยปกติแล้ว เขาได้รับหน้าที่แบบไหนในทีมของอาร์เน สล็อต โดยที่เขาเนี่ยครับก็ได้กล่าวต่อถึงประเด็นนี้เอาไว้ว่า ตำแหน่งของผมนั้นมันขึ้นอยู่กับคู่ต่อสู้มากกว่า อย่างในเช่นเกมที่เราเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ผมแทบจะเล่นเป็นตำแหน่งเบอร์สิบแล้ว เพราะว่าด้วยเกมรุกของพวกเขา มันทำให้ผมนะกล้าที่จะเติมเกมรุกสูงๆขึ้นไป ส่วนในบางเกมผมจะหุบเข้าในก็คือ invert fullback เพราะว่าการบีบพื้นที่ของฝั่งตรงข้ามนั้นแตกต่างกันออกไป ทุกอย่างขึ้นอยู่กับฝั่งตรงข้ามล้วนๆนั่นแหละว่าพวกเราจะเล่นกันอย่างไร และพวกเขาจะกดดันพวกเราอย่างไรด้วย เรามาต่อกันที่ความเห็นของแกรมซูเนสตำนานนักเตะแดนกลางของทีมนะครับ ด้วยเขาได้ออกมายอมรับว่าเขายังไม่ได้รู้สึกเชื่อมั่นในตัวของอาร์เนสล็อตเท่าไหร่ แม้ว่านายใหญ่ชาวดัชจะเพิ่งสร้างสถิติการคุมทีมที่น่าเหลือเชื่อไว้หลายต่อหลายอย่างในช่วงเริ่มต้นการคุมทีมหงแดงได้ก็ตามครับ โดยเฉพาะการเริ่มต้นที่แพ้ไปแค่เกมเดียวที่เหลือชนะรวด อย่างไรก็ตามแกรมซูเนสก็ยังมองว่าตอนนี้ สอง ทีมที่ดูมีคุณภาพกว่าก็คืออาร์เซนอลและก็แมนเชสเตอร์ซิตี้และสำหรับลิเวอร์พูลนั้นมันน่าสนใจตอนที่ทีมเริ่มแพ้ สองถึงสาม เกมติด ก็ต้องรอดูว่าอาร์เนสล็อตจะแก้ไขสถานการณ์ตรงหน้าแบบนี้ยังไงครับ ด้วยแกรมซูเนสได้ให้ความเห็นถึงประเด็นนี้เอาไว้ว่า ตอนที่อาร์เนสล็อตเข้ามาคุมทีมครั้งแรก ผมไม่เห็นความแตกต่างเลยในวิธีการเล่นของลิเวอร์พูลตอนนี้ผมคิดว่าพวกเขาดูจะถอยลงมาเล่นเกมรับกันนิดหน่อย และพวกเขาดูจะใจเย็นขึ้นเล็กน้อยด้วยในการสร้างสรรค์เกม แต่ที่นั้นพวกเขาก็ยังไม่สามารถโน้มน้าวให้ผมเชื่อมั่นในลิเวอร์พูลชุดนี้ได้อย่างเต็มที่ ผมมองไปที่แมนเชสเตอร์ซิตี้และก็อาร์เซนอลและก็คิดว่าตอนนี้พวกเขายังคงนำลิเวอร์พูลอยู่บ้าง และมันก็เป็นเรื่องจริงที่อาร์เนสล็อตเริ่มต้นได้อย่างยอดเยี่ยม และผมคิดว่าผู้จัดการทีมของเขาจะมีความสุขกับนักเตะ แต่เราก็ต้องจำไว้ว่าตอนนี้พวกเขากำลังชนะเกมอยู่และผมคิดว่าปัญหาของพวกเขาจะเริ่มขึ้นเมื่อพวกเขาเริ่มแพ้สัก สองสาม เกม และผมรับรองได้เลยว่าไม่ช้าก็เร็วคุณก็จะได้เห็นอาร์เนสล็อตที่แตกต่างออกไปอย่างแน่นอน เรามาปิดท้ายกันที่บทสัมภาษณ์ของอาร์เนสล็อตกุนซือของทีมนะครับที่เจ้าตัวถูกสอบถามถึงเกมสำคัญวันอาทิตย์นี้กับอาร์เซนอลว่าจะมีวิธีการรับมือแบบไหนและมันสำคัญแค่ไหนที่จะต้องคว้าผลการแข่งขันออกมาให้ได้ ซึ่งเจ้าตัวครับก็ยอมรับว่าไม่อยากจะเปรียบเทียบอาร์เซนอลกับเชลซี แต่ก็พอเข้าใจได้ว่าทั้งสองทีมแห่งลอนดอนมีสไตล์การเล่นคล้ายๆกัน และก็ชี้ให้เห็นว่าหากลิเวอร์พูลสามารถคว้า สาม แต้มจากคู่แข่งแย่งแชมป์โดยตรงอย่างอาร์เซนอลในเกมลีกวันอาทิตย์นี้ได้สำเร็จ ก็จะเป็นเรื่องที่สำคัญต่อทีมอย่างมากในช่วงบั้นปลายครับ ด้วยอาร์เน่สล็อตก็ได้ให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นนี้เอาไว้ว่า ผมพูดก่อนเกมแล้วก็หลังเกมว่าผมคาดหวังไว้มากจากเชลซีในซีซั่นนี้ และพวกเขาก็แสดงเห็นที่แอนฟิลด์เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาแล้ว พวกเขาเป็นทีมที่คล้ายกับอาร์เซนอลในแง่ของสไตล์การเล่น อาร์เซนอลชอบที่จะเล่นด้วยฟูลแบ็กด้านใน และก็ใช้แผนการเล่นเดียวกับเชลซี แต่ถ้าคุณดู สอง ซีซั่นที่ผ่านมาจะเห็นว่าอาร์เซนอลอยู่เหนือกว่าเราอย่างมาก แต่ก็เหนือกว่าเชลซีด้วยเช่นกัน ดังนั้นคุณคงคิดว่าการเล่นกับอาร์เซนอลจะยากขึ้น แต่มาดูกันว่าเมื่อสิ้นสุดซีซั่นเชลซีและก็อาร์เซนอลจะเป็นยังไงบ้าง โดยปกติแล้วคุณคงคาดหวังไว้ เนื่องจากว่าเป็นเกมเยือน และเกมนี้จึงยากกว่าการเล่นในบ้านของเชลซี และเราทุกคนก็เห็นแล้วว่าเชลซีเล่นในบ้านยากแค่ไหน เราทุกคนรู้ดีว่าการแย่งคะแนนจากคู่แข่งนั้นเป็นอย่างไร และไม่มีใครรู้ในช่วงต้นเกมว่าใครจะเป็นคู่แข่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุด แต่ผมคิดว่าเราทุกคนรู้ดีว่าอาร์เซนอลคือหนึ่งในนั้นอย่างแน่นอน การทำคะแนนเสียหรือว่าเก็บคะแนนจากพวกเขานั่นคือสิ่งสำคัญเสมอ เกมส่วนใหญ่เราครองเกมได้หมดและก็ควบคุมเกมได้เป็นส่วนใหญ่ ดังนั้นการครองเกมจะช่วยได้ แต่ผมก็ชอบเช่นกันนะถ้าเราเล่นในจังหวะที่ยากขึ้น การทำงานของเราก็จะไม่เสียประตูอย่างเหลือเชื่อด้วย หากคุณรวมเวอร์กิลฟานได อิบราฮิมากูนาเต้ และก็ผู้รักษาประตู สอง คนที่เราใช้งานอยู่ ปัจจัยเหล่านี้คือสาเหตุที่เราไม่เสียประตูมากนักในช่วงที่ผ่านมา ยังมีจาเรลคอนซาและก็โจโกเมสก็ด้วยเช่นกัน ดังนั้นผมจึงมีความมั่นใจอย่างมากว่าเราอยู่ในตำแหน่งที่ดีมากในเรื่องของเซนเตอร์ฮาฟ และทั้งหมดนี้ครับก็เป็นข่าวสารที่น่าสนใจของสโมสรลิเวอร์พูลรอบค่ำประจำวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมนะครับ หากว่าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ